สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานกับการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พศ 2567 ชาวมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกรานะคะ ถึง 12 กุมภาพันธ์ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนามังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เนาะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ หมอไม่ได้ไปเจาะจงบุคคลใดเป็นพิเศษ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแง่คิด นะคะ ถ้าพูดถึงความรักไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้มารับชมรับฟังกันค่ะ หมอขอดูที่ผ่านมาก่อนเนาะว่าความรักคุณเป็นอย่างไรนะคะมังกร ที่ผ่านมาก้าวไม่เท้าเจ็บมาเยอะเนาะมังกรเสียใจมาเยอะ นะคะบางท่านยังเลือกถือ ไว้ในบางสิ่งบางอย่าง ทั้งที่เราก็ดวงมีเสน่ห์นะคะแต่คนคนนี้ทำให้เราเสียใจเยอะเนาะมาดูกันก่อน นะเด็กถือถ้วย ความรักที่ผ่านมามันเปราะบาง มันเหนื่อย บางคนก็คุยกับคนอายุน้อยก็ได้นะ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Chariot กรกฎลัคนากรกฎความรักมัน บางคนก็เจอความรักทางไกลด้วยหรือเปล่านะ Queen ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The World นะคะ คนเกิดวันเสาร์ความรักที่ผ่านมาเนาะ บางท่านมันไปต่อไม่ได้นะคะ มันเป็นความรักที่รู้สึกทุกข์ใจ นะคะ ตรงนี้มันเราคิดได้นะทำไมเรายังห้อยอยู่ตรงนี้ นะเป็นเพราะว่าเรารักเราก็อยากเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ แต่มันเหมือนไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงมันต้องนิ่งต้องห้อยอยู่ตรงนี้แปลว่ามันนิ่ง บางคนก็ความห่างไกล นะคะตรงนี้ เขาไม่ได้ใส่ใจก็ได้นะ สองเหรียญนะเป็นความรักที่คุณอาจจะพยายามประคับประคองและคุณอาจจะผูกพันกับเขา นะตรงนี้แน่นอนแหละเรารักใครคบใครเราก็เห็นไหมคะตรงนี้ มันเหมือนการที่คบแล้วคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์มุ่งมั่นอยู่กับเขาหนักเหนื่อยแค่ไหนคุณก็เป็นเดอะแบกเพื่อเขาแต่ได้กลับมาคือความรักเขาไม่ได้ชัดเจนเผลอๆเขามีช้อยด้วยนะคะเนี่ยเวียงไปเวียงมาระหว่างคุณกับเขาทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อมันนิ่งนะ The World คือการสิ้นสุดก็ได้ที่วงโคจรที่คุณ มันไม่ชัดเจนหรือความรักมันไปไปกลับกลับมาหลายรอบแล้ว The World คือคุณอยากจะหยุดจากวงโคจรที่ move เป็นวงกลมมานานแบบนี้แล้วอยากนิ่งอยากเงียบ ตกผลึกสักทีพอสักทีก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตา นะคะ อะไรก็ตามมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่มันต้องจบไป ไพ่ใบนี้ก็คือดาวพฤหัสด้วยนะคะ ตรงนี้คนเกิดวันพฤหัส มาดูกันนะคะ มาดูสภาวะของคุณบ้างเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ ความรักที่ผ่านมาเหนื่อยเนาะ รู้สึกเหนื่อยแบกนะคะ เราทำเพื่อเขา เหนื่อยเพื่อเขาอะไรพวกนี้นะคะ มาดูสถานะความรักคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณ อ๋อได้เด็กถือถ้วยไหมแล้ว คุณอาจจะได้เจอคนอายุน้อยก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะ หรือความรักมันแตกต่างกัน7เหรียญ นะ7เหรียญนี้ความรักความสัมพันธ์แม่หมอว่าคุณทุ่มเท นะให้กับความรักจนผลิใบออกดอกต้นไม้ตรงนี้แปลว่าความรักคุณพร้อมที่จะทุ่มเทและดูแลใส่ใจ นะคะ ตรงนี้มาดูต่อนะคะ5ถ้วยเป็นความรู้สึกที่เราเสียใจจากกับอดีตที่ผ่านมาที่เราก็คือมองไปข้างหน้านะคะ การเสียใจทุกคนก็เสียใจแหละ มองถ้วยที่ยังตั้งอยู่ถ้วยคืออารมณ์ความรักความรู้สึก แปลว่ามองสิ่งดีๆที่อนาคตที่เราจะเจอดีกว่านะคะ ตรงนี้ถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าคนที่คุณคบคุณคุยนะมันเขาเสียใจนะคะ ตรงนี้นะ หรือเราผิดหวังกับอดีตโอ้โห3ดาบ นะเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เรายังคงเสียใจกับเรื่องอดีตที่ผ่านมา จนตอนนี้รู้สึกว่าถ้ามีความรักคุณต้องการเวลา นะคะต้องการคือต้องใช้เวลาคบนิดนึงนะคะ ไม่ใช่รีบร้อน นะคะคุณมูฟจากอะไรมาที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย คุณพยายามเพื่อเขารักและซื่อสัตย์คือฝั่งนู้นอยากไปให้ถึงฝั่ง เหมือนคุณอาจจะคิดไปเองว่าเอ้ยลงเรือลำเดียวเขารักและ เราพยายามอยู่คนเดียวเหนื่อยอยู่คนเดียวแล้วสุดท้ายเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้สนใจเราเลย เราเหนื่อยมากๆนะ เรามูฟจากตรงนี้ดีกว่าเนาะ นะ ความรักมันไม่โตมันอึดอัดมันกดดันนะ ตรงนี้เนาะ บางคนก็ไนท์ถือไม้เท้าอันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นความรักที่อยู่ทางไกล คุณ take action แต่เขาไม่ค่อยสนใจ คิงดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนแถมเขาพูดตรงพูดแรงใส่เราด้วย ปากร้ายนะคะ ตรงนี้นะ อีโก้ก็หนักด้วยนะคะ ตรงนี้ The Star ชาวกุมลัคนากุม เป็นความหวังใหม่แม่หมอว่ามีคนเข้ามานะ มาเยียวยาหัวใจเรา มาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเรามาศึกษา แต่ตัวเราอาจจะเคยเจ็บและเสียใจ บางคนก็ไม่ได้สนใจความรักเลย หรือใช้เวลาดูนิดนึง นะคะ ตรงนี้นะ เป็นการพูดกันคุยได้คุยกันทุกวัน อ่ะมาดูฝั่งเขาคนที่คุณคบคนที่คุณคุย หรือคนที่เป็นประเด็นกับคุณบ้างเขาเป็นอย่างไร นะคะชาวมังกร มาดู ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ The Tower นะคะ The Tower คนเกิดวันอังคาร โอ้เขามีปัญหาอะไรคะหรือเราที่ผ่านมาถล่มกันไปทะเลาะกันไปไหมหรือใจพัง ความรู้สึกพัง นะคะ ตรงนี้ มาดูต่อ โอ้นะคะ เสียใจเจ็บปวดมากเลย ตอนนี้หนึ่งถ้าเขาไม่ได้สบาย แปลว่าเจ็บป่วยนะคะ หรือไม่เขาก็ถ้าคนที่เขาไปดิวแปลว่าความรักเขากำลังพังก็ได้นะคะ แฮงแมนเนี่ย ทุกข์ระทมขมขื่น คุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนเป็นครอบครัว หรือคุณเคยเติมเต็มให้เขา แต่เขาทิ่มแทงเรานะคะนะให้เสียใจให้เจ็บปวดหรือเหนื่อยกับความรัก แม่หมอว่าเขากำลังประสบปัญหา นะ แม่หมอว่าเขากำลังวางแผนอยากจะมาง้อคุณก็ได้นะเนี่ย ในถือถ้วยนิทานน้ำกรกฎมีนพิจิก แน่นอนละคนนี้ทำอะไรลับๆล่อๆดูดีๆนะคะหนึ่งนะคะถ้าเป็นปัญหาถ้าเขามีคนของเขาแล้วคุณจะจับได้คุณจะโป๊แตก หรือถ้าคุณนี่แหละเป็นแฟนละหมอฉันนี่แหละเป็นครอบครัวแล้วมาก่อนคบกับเขามา สักระยะและตอนนั้นคุณก็โสดเขาก็โสดแปลว่า ไม่มีความลับในโลกใบนี้คุณจะจับได้คุณจะรู้ว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเรา โกหกเรานะคะความลับไม่มีในโลก เว้นแต่อย่าโกหกคนของเรา มันจะขาดความเชื่อใจนะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุมนะบางคนถูกเทแม่หมอว่าตอนนี้เขาเครียดมากเขามีปัญหานะความรักเขาเจอไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจโดนเวรกรรมเอาคืน นะคะ ตอนนี้นะแม่หมอว่า เขาส่องคุณอะส่องคุณหนักมาก นะส่องคุณแล้วก็เครียด กำลังวางแผนคิดอยากจะมาง้ออยากจะคืนดีแต่มันพังไปแล้ว แต่ถ้าเป็นคนโสดแม่หมอว่าหนึ่งนะคะแม่ คนโสดนะขอหยิบก่อนคนโสดเนี่ย ถ้าคนโสดดวงคุณจะมีเสน่ห์มาก คนคนนี้หนึ่ง The Chariot กรกฎลัคนากรกฎทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่งเป็นแอร์เป็นสจ๊วตได้ไหมได้ค่ะเป็นนักออกแบบวิศวกรกรมโยธาคนนี้ค่อนข้างงานเยอะภารกิจเยอะหรือเจ้าของกิจการหรือทำอะไรหลายอย่าง นะคะคุณจะเจอคนที่งานเยอะ นะแต่แม่หมอว่าเขาจะ balance เพื่อคุณนะเขา ดวงคุณก็ได้ที่จะมีเสน่ห์นะคะหรือตัวเขาแต่ว่าเวลาคุยแล้วแม่หมอว่า นะคะเขาอาจจะเป็นคนเคยเจ็บเคยเสียใจมาก็ได้เลยมุ่งแต่เน้นเรื่องเงินเรื่องงานพอมาเจอคุณก็เริ่มรู้สึกดีเป็นความรู้สึกที่เข้าใจกันก่อนนะคะหรือคนแอบชอบคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้คิงเหรียญนะคะ ไพ่ตรงนี้นะนักธุรกิจก็ได้ธาตุดินกันมุสมมังกร แต่ถ้าคนโสดแม่หมอว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ถูกชะตา นะเป็นแต่แม่หมอว่าคุณมากกว่าอาจจะที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกคนที่มาไม่ใช่คนที่ใช่ไม่มาหรือมันไม่ได้ดั่งใจเพราะเขาอาจจะงานเยอะงานมากหรือเขาเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนมันเลยรู้สึกว่าความรักมันช้า นะมังกร อ่ะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้าง คนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นนะคะ ใบแรก <laughs> มีคนอยากมาง้อคุณจริงด้วยนะคะ ถ้าคนมีประเด็นเนี่ยมีคนอยากมาง้อนะ ไหนถือเหรียญบางคนความรักอยู่ไกลเคยนิ่งกันไป อาจจะอยากกลับมาคุยกับคุณอีก เป็นคนหน้าเดิมๆ คนหน้าเดิมๆ คนเก่าไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นแฟนกันเลิกกันไปจบเสมอไป บางคนคุณกับเขาอาจจะเริ่มต้นคุยแล้วที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องงานเขาเยอะภารกิจเยอะหรืออยู่ไกลกันนะคะ ตอนนี้ภารกิจเริ่มน้อยลงอาจจะอยากคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนโสดแน่นอนละค่ะ คนนี้จะเข้ามาอาจจะทางสายเพื่อนคุณก็ได้ เจอทางสายเพื่อนสายงานนะคะ แต่คนนี้ค่อนข้างเป็นอาจจะเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะ หรือทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้นะคะ มาดูกัน นะคะแต่ว่าค่อนข้างนะเขาค่อนข้างระแวงคุณก็ได้นะ เขาอาจจะคิดว่าคุณนิ่งไปก็ได้นะ ไม่ได้แปลว่าเขานิ่งอย่างเดียวไพ่อ่านสลับกัน เขาอาจจะคิดว่าคุณนิ่งๆไป แปลว่าคุณมีคนคุยหรือเปล่าก็ได้นะ ที่ไหนได้คุณอาจจะทำแต่งาน <laughs> นะมีคนส่องคุณด้วยนะ เขารู้สึกดีอะคุณ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นหมอว่าเขาอยากมาง้อคุณ หรือคุณกับเขามีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้ง นะ เรื่องระแวงหึงหวงก็ได้นะ The World คนเกิดวันเสาร์เป็นคนต่างชาติทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้ 5เหรียญแม่หมอว่า คนที่มีประเด็นน่ะแม่หมอบอกเลยว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจกันมาเพราะไม่ได้เข้าใจกัน นะคะหรือเข้าไปแล้วไม่ค่อยโอเคแม่หมอว่าอยากกลับมาเนี่ย นะคะ มีคนอายุน้อยเข้ามานะช่วงนี้7ถ้วยคุณคือคนในฝันของเขาก็ได้นะหรือเขาคิดว่าคุณมีเสน่ห์มีหน้าที่การงานการเงินดี นะ เขาอาจจะคิดว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะคะความคิดของเขา นะตรงนี้ โสดมีโอกาสได้เจอใครสักคนที่เขาชอบคุณนะคุณก็คงตกหลุมรักเหมือนกันแต่ความสัมพันธ์มันเหมือน มันค่อยศึกษากันไปมากกว่ามันไม่ได้รีบร้อนแต่เขาอาจมากกว่าที่จะเป็นคนรู้สึกว่าค่อนข้างโดดเดี่ยวค่อนข้างอาจจะคิดว่าเหงา นะคะมีคนที่กระตือร้นแต่มีคนที่ค่อนข้างช้าในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเขาเลยอาจจะคิดว่าระแวงคุณหรือคุณมีทางเลือกตัวเลือกไหมแต่ถ้าเป็นคนมีประเด็นแม่หมอบอกเลยว่ามีคนอยากมาง้อคุณเนี่ยอยากคืนดีกับคุณนะคะ แต่กลัวคุณไม่เอาหรือคนที่มีเกี่ยวกับ เขาทำอะไรแอบลับหลังเราก็ได้หรือ นะคะเรื่องมีปัญหาความไม่เข้าใจ ไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ตามนิสัยบางครั้งก็เหมือนเด็กนะคะขัดแย้งกับคุณคนคนนี้อาจจะอยากเข้ามาใหม่มาคุยแล้วปรับแล้วจูน มากกว่าเดิม มาดู action ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะมังกร นะคะ ใบแรกเลยนะคะ ของคุณคือค่อนข้างลังเลกับคนคนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะต้องการเวลานั่นแหละค่ะ เก้าดาบช่วงนี้คิดมากอะไรคะกังวลอะไรเครียดอะไรชาวมังกร นะ10เหรียญนะคะคุณต้องการความมั่นคงมีความรักต้องการการเติมเต็มมองถึงอนาคตไม่ใช่เล่นไปวันๆฉาบฉวยคุณไม่อยากได้ นะคะ7ดาบนะคะ9ไม้เท้าเนาะเราอาจจะเคยกลัวความรักที่ผ่านมาเคยผิดหวังเคยเสียใจเราเลยรู้สึกค่อนข้างกังวล นะคะว่าเอ๊ะเข้ามาแบบไหนรูปแบบใด นะคะ จติกชาตุลลัคนาตุลความรักคุณเลือกเยอะนะคุณเฟ้นหาคนที่ดีที่สุดให้เราคุณต้องการความรักที่เท่าเทียมและยุติธรรมจริงๆค่ะต้องการแบบนั้นแหละ นะมีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยนะคะน้อยกว่าคุณมากๆเลยบางคนจะเริ่มลังเลถ้าอายุน้อยไม่แน่ใจต้องการความชัดเจนก็คือต้องการเวลานะคะ ตรงนี้นะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎมาอ่านไปแล้ว Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา คุณอาจจะได้คุยกับใครทางออนไลน์ นะคะ คิงถ้วยพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ถ้าคุณคุยกับใครทางออนไลน์ช่วงนี้ถ้าเขาพูดเรื่อง การลงทุนเรื่องเงินเรื่องทองคุณคิดให้ดีนะคะดูให้ดีนะคะตรงนี้หรือคุณคุยกับใครช่วงนี้ดูให้ดีถ้ามีคนบอกว่ากำลังแยกกันอยู่ทะเลาะกัน มา เขาอาจจะพันธนาการอยู่ก็ได้นะคะยังไม่ได้จบกันดีพอให้เขาจบกันดีพอก่อน ไม่จบกันเพราะเรื่องของเขาไปกันเองไม่ได้นะคะไม่เกี่ยวกับเรานะคะอย่าเข้าไปยุ่งเดี๋ยวเราจะเป็น นะคะเป็นสามเศร้าอยู่ในวงโคจรนั้นหรือคนที่คุยกับคุณทางออนไลน์ช่วงนี้ดูให้ดีนะคะตรงนี้แม่หมอไม่ได้บอกว่าจะไม่สมหวังบางคนสมหวังนะบางคนก็ระวังโดนหลอกนะเตือนนิดนึง แต่แน่นอนล่ะคุณไม่รีบหรอกค่ะต้องการความเข้าใจคุณต้องการความยุติธรรม ต้องการคนที่ใช่จริงๆนะคะ ต้องการการเวลาแม่หมอว่าคุณจะได้คุยกับใคร ในอนาคตแล้วเป็นการคุยที่ค่อยๆศึกษาและพัฒนากันไปอาจจะมี2ช้อยนะคะมีคนอายุน้อยแล้วก็มีคนที่อายุ35อัพขึ้นไปตรงนี้นะคะมีคนอายุน้อยน้อยก็น้อยมากๆแล้ว5ปี7ปี10ปีก็มีนะคะตรงนี้นะ10ปีกว่า แต่ความรู้สึกดีมันไม่ได้แยกนะคะอายุมากอายุน้อยไม่ได้แยกนะแต่คุณต้องการเวลามากกว่านะคะตรงนี้การตัดสินใจแต่ถ้าเป็นทางไกลแม่หมอว่าใช้สติและเหตุผลให้มากๆนะถ้าเขาชวนลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะดูให้ดีนะคะเขาอาจจะมีพฤติกรรมแอบแฝงหรือ คุยกับใครช่วงนี้ดูให้ดีเขามาผุๆโผล่ๆนะคะก็ดูดีๆว่าเขามีคนของเขาไหม แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะผิดหวังเสมอไปบางคนอาจจะได้เจอความรักที่อาจจะต้องตัดสินใจเลือกบางอย่างก็ได้นะเห็นไหมมีคนเข้ามาแล้วก็มากกว่า2คนแต่คุณจะตัดสินใจได้ ด้วยนะคะการกระทำของเขาค่อยๆศึกษากันไปดูว่าเขาชัดเจนไหมดูเขาว่า นะคะเขามาหายๆคุณก็ไม่อยากได้ละคนนี้เสมอต้นเสมอปลายเห็นไหมคะคุณจะได้เจออยู่นะ นะคะมาดูการเงินการงานนะคะ ราศีมังกรการเงินการงาน นะมีอะไรที่ต้องระวังหรือมีอะไรที่ดีๆบ้าง นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ มันคงไม่ใช่ดวงคุณทั้งหมดอะมันเป็นดวงรวมนะคะ มาดูการเงินการงานบ้างมังกรในเดือนพฤษภา โอ้คิงถือเหรียญเลย มั่นคงคุณเป็นคนแน่นอนละมังกรไม่ต้องถามหา เก่งทนนะคะทนงานมังกรนะคะไม่ได้เล่นๆฉาบฉวยไปวันๆเนาะคำว่ามังกรนะคะตรงนี้แปลว่าความมุ่งมั่นความพยายามของคุณประสบความสำเร็จนะคะมั่นคง ช่วงนี้นะคะถ้า สี่ไม้เท้าอาจจะได้บางคนอยากมีบ้านหรือบางคนก็มีทุกคนมีภาระนะคะหมอพูดก่อนนะเพียงแต่บางคนอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นคุณยังไปได้นะตรงนี้นะมังกรนะคะ6เหรียญ นะคะรายจ่ายเยอะทุกคนเกี่ยวกับครอบครัวรายจ่ายบางคนผ่อนบ้านบางคนผ่อนรถบางคนเกี่ยวกับลูกเต้าอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้นะหรือถ้าคุณรอความช่วยเหลือจากใครมีคนช่วยเหลือนะคะ6เหรียญเนี่ย มีข่าวดีจากแดนไกลนะคะในเธอเรียนเนี้ยวิ่งการเงินการทองวิ่งเต้นเรื่องเงินทองโอเคประสบความสำเร็จนะหูเดอะซัน นะคะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ได้โปรโมทหรืออะไรก็ตาม ที่คุณทำมาเนิ่นนานนะประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงหรือบางคนบอกจะเลื่อนยังไงหมอเราทำธุรกิจส่วนตัวแปลว่ามีชื่อเสียงขึ้นคนรู้จักมากขึ้นโดดเด่นนะคะงานก็เติบโตขึ้นนะคะตรงนี้ โอ้นะคะไฮโลแฟนเนาะ ไพ่พระตกตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณชอบสวดมนต์คุณชอบไหว้พระ เป็นบุญอยู่แล้วเป็นคนมีบุญเป็นคนมีกุศลนะคะหนุนนำนะเป็นฐานบุญของคุณด้วยนะ นะคะอาจจะมีบ้างคู่แข่งขันเวลาที่เราโดดเด่นมันก็จะมีคนที่ นะคะแข่งขันไม่เป็นไรเราแข่งกับตัวเองอาจจะมีบ้างคนที่เหลเราคนที่แบบหาเรื่องเราแต่เราจะไม่เอาตัวไปยุ่งเกี่ยวไปโฟกัสสิ่งนี้เพราะเราประสบความสำเร็จโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานของเรา นะคะ นายถือถ้วยนะคะยังมีเพื่อนยังมีกัลยาณมิตรอยู่นะได้ข่าวดีได้เดินทางไกลนะคะช่วงนี้ยังมีไพ่ดีๆขึ้นมาหมดเลยนะยังไม่มีไพ่ที่ไม่ดีเลยนะ เรื่องงานหมออาจสดๆนะเนี่ย คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะตรงนี้ แน่นอนแหละออกแนวข้างๆบ้างานเลยแต่ถ้าคุณบอกหมอเราไม่ได้อยากบ้างานหรอกเป็นเพราะหน้าที่เงาเป็นเพราะภาระเราเราต้องทำใช่แล้วค่ะ สู้คุณไม่ได้หรอกความเก่งเนี่ย นะคะการมีเป้าหมายเนี่ย นะคะหนึ่งดาบนะคะแม่แน่นอนล่ะถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาคุณเคลียร์ได้คุณจัดการได้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคอยสนับสนุน support เราอยู่นะ เด็กถือถ้วยนะคะตรงนี้เนาะนะคะคุณแน่นอนละมีบุตรมีหลานนะคะตรงนี้ อาจจะมีภาระหรือหน้าที่เราต้องรับผิดชอบหรือบางคนเริ่มจากธุรกิจเล็กๆนะบางคนอาจจะมีประสบการณ์แล้วฉันทำงานเป็นลูกจ้างมานานฉันอยากจะออกมาทำธุรกิจเล็กๆของฉันทำได้นะคะประสบการณ์บวกการเงินการทองของคุณ สามถ้วยได้เฉลิมฉลองเห็นไหมคะถ้าเป็นเรื่องงานฉลองแบบนี้แปลว่าความสำเร็จนะ The Sun นะฉลอง นะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำแน่นอนล่ะค่ะไม่ว่าคุณจะมีลูกน้องมีบริวารแค่ไหนคุณยังต้องทำคุณยังต้องนำคุณยังต้องเก่ง นะคะตรงนี้แน่นอนล่ะการประสบความสำเร็จได้น้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆแต่ว่าคนส่งเสริมมีสนับสนุน support ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอยู่แล้วงานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำจุนคุณนะคะเป็นคนชอบทำบุญ นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะแม่หมอว่าอย่าถอดใจเนาะ คุณเก่งคุณมีความสามารถบางอย่างเราก็รู้สึกถอดใจบ้างนะคะ มีโอกาสนะบางคนได้เปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะต่อเติมบ้านโยกย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนหรือเรานี่แหละ balance บางอย่าง งานเยอะงานมากบางช่วงเวลาเราก็ balance ตัวเองบ้างนะคะ หรือเรากำลังเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างแต่ละบางท่านนะคะแม่หมอว่าคุณอาจจะอยากไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆจะสวยขึ้นนะคะ คุณต้องไปดูหมอจริงๆนะคะคุณหมอตรวจสุขภาพเช็คร่างกายก่อนเนาะนะคะอันนี้แม่หมอแค่อ่านตามไพ่คุณต้องถ้าคุณจะไปอะไรจริงๆคุณต้องไปเช็คสุขภาพก่อน นะคะหรือตัวเราเนี่ยแหละค่ะบางสิ่งบางอย่างแม่หมอคุณจะสวยขึ้นจะดูเด่นดูหน้าเด็กลงช่วงนี้ นะคะถ้าคุณท้อถอยอะไร คุณทำมาทนมานานแล้วมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง นะคะหรือเรานี่แหละ balance อะไรบางอย่างกับตัวเรายังไม่ได้มีไพ่อะไรที่แย่นะ The World คือต่างชาติความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความเก่ง ไพ่ของคุณออกมาในโทนค่อนข้าง70 80 90% เลย ทำไมไม่เต็มร้อยเลยล่ะหมอ นะคะเหลือ 10% ก็คือตัวเราถูกไหมคะเราพยายามแค่ไหนแน่นอนล่ะไม่มีใครไม่มีอุปสรรคไม่ว่าจะถ้าไม่เรื่องงานก็เรื่องคนแต่เราผ่านไปได้ไหม นะได้ไม่ได้นะคะไพ่ของคุณออกมาในโทนค่อนข้างดี โอ้นะคะ ไพ่ออกมาโทนค่อนข้างดีเลยมังกรนะคะแม่หมอขอไพ่ ดูเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เรื่องงานไปแล้วเรื่องเงินไปละ เรื่องสุขภาพ มีอะไรต้องระวัง The Hermit นะคะบางคนไม่ชอบเข้าสังคมทำแต่งาน ตรงนี้นะคะ กินอาหารซ้ำๆนะคะ balance ชีวิตตัวเองบ้างเนาะนะคะตรงนี้ นะปวดหัวก็ได้นะเพราะว่าเราทำแต่งานนะคะตรงนี้ Knight ถือดาบระวังอารมณ์เหวี่ยงวีน ระวังอารมณ์ใจร้อนถ้าคุณขับรถดูถ้าคุณบอกว่าหมอเราไม่ได้ใจร้อนระวังคนหัวร้อนใส่เรานะคะให้เรานิ่งให้มากที่สุดไพ่นี้แห่งมหาสติมหาปัญญาก็ได้นะ หนึ่งถ้วยนะคะตรงนี้นะ คะ เก้าถ้วยระวังเกี่ยวกับ นะที่เรากินเก่งนะช่วงนี้นะอวบอ้วนนิดนึงนะคะแต่ไม่ถึงกับอันนั้นหรอกแต่แม่หมอว่าคุณจะ balance ตัวเองทั้งสุขภาพทั้งอะไรไม่ใช่กลัวตรงนี้นะหมายถึงว่า นะต้องคือ balance นะคะ ตรงนั้นไม่มีอะไรมากนะแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะมีคนที่เข้าใจคุณคุณจะเป็นคนที่ นะคะได้ทำงานกับคนที่เรารัก ไพ่ตรงนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะเป็นความรักที่มีการรู้สึกดีกับใครสักคนความรักมันไม่ได้รีบร้อนนะค่อยเป็นค่อยไปแต่ มันมองถึงอนาคตนะคะไพ่ยังออกมาโทนดีเลย อ่ะ ระวังเกี่ยวกับความอ้วน ระวังเกี่ยวกับน้ำตาลอย่างนี้ก็ได้นะเบาหวานอย่างนั้นนะคะไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้างนะ หนึ่งถ้วยเนาะ คิงถือไม้เท้า Hierophant ไพ่ตีคู่มา The World นะคะ Star ชาวราศีมังกรลัคนามังกร แม่หมอว่าแน่นอนล่ะค่ะถ้าคุณโสดคุณมีโอกาสได้พบรักคนที่เข้าใจ คนที่เหมือนคุณเลย คุณจะมีอะไรที่คลิกกัน เช่นเขาทำงานคุณก็ทำงานเก่ง เราจะเหมือนว่าเวลาเราว่างเราก็คุยกันนะคะเป็นความรักที่พร้อมกับความเข้าใจ หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ทางไกลได้ด้วย เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพานะคะคนคนนี้จะโคจรนะคะจักรวาลจะดึงคุณทั้งคู่ได้มาเจอกันเป็นความหวังใหม่ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ดี มันต้องจบไป เพราะดาวพฤหัสโยกย้าย นะมันจบไปแล้ว มหาสติ มหาปัญญา อุปถัมภ์ค้ำจุนมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าเรื่องงานหรือความรักคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนใหม่ๆสักที ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ชัดเจน เพื่อให้คุณได้เจอคนคนนี้นะคะ ขอบคุณมากมายมังกร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัวก็ ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ แล้วก็อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงนะคะ ก่อนจะทักเข้ามา สวัสดีค่ะ